สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สวัสดีวันที่29เดือนตุลาคมปี 2023 ตอนนี้ทิพย์หาก็จัดเครื่องแล้วก็เตรียมเดินทางเนาะมื้อนี้ทิพย์ก็จะเดินทางขึ้น vientiane พี่น้องก็คือไปเฮ็ดภารกิจไปทำบุญร่วมกับพระอาจารย์สามารถที่ภาคเหนือของลาวนั่นเอง ซึ่งทิพย์ก็จะเดินทางมื้อนี้เนาะส่วนพระอาจารย์กับลูกศิษย์ก็จะมาฮอด vientiane ประมาณมื้ออื่นตอนแลงนั่นเองพี่น้องทิพย์ก็จะขี่รถเมล์ไป vientiane มื้อนี้กับน้องบุญมา ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็อยู่บ้านแต่ว่าน้องบุญมาอยู่บ้านนาก้อยเนาะเราก็จะไปเจอกันอยู่ที่คิวรถซึ่งมื้อนี้ทิพย์ก็จะเดินทางเข้าในเมืองโดยรถโดยสาร เพราะว่าน้องชายอันเพิ่นไปเสพดนตรีเนาะส่วนน้องเขยน้องสะใภ้แล้วก็น้องสาวเพิ่นไปเกี่ยวข้าวแม่ก็หาก็กลับมาตลาดพี่น้องมาเบิ่งงัวอยู่เรือนแล้วก็ทิพย์ก็สิได้เดินทาง ซึ่งรถที่เราจะขึ้นไป vientiane ก็คือรถเมล์หรือว่ารถเตียงนอนนั่นเองก็ได้ไปจองตั๋วตั้งแต่2มื้อก่อนแล้วพี่น้อง ซึ่งค่าตั๋วก็คือคนหนึ่ง250,000กีบหรือว่าประมาณ 384 บาทนั่นเองพี่น้อง เป็นรถเตียงนอน
ตั๋วรถเมล์ที่ทิพย์จองไว้จะออกจากสะหวันนะเขตไป vientiane ในเวลา 2 ทุ่มตรง ซึ่งทิพย์ก็เลือกที่จะนั่งรถจากบ้านทิพย์เข้ามาในเมืองรอบสุดท้ายก็คือรอบตอนเที่ยงหรือว่ารอบ 12 โมง ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางมาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง ในระยะทางก็คือ 78 กิโลเมตร ซึ่งค่าเดินทางหรือว่าค่าตั๋วเข้ามาในเมืองก็คือคนหนึ่ง107 บาท หรือว่าประมาณ 3 เหรียญ มาฮอดคิวรถพอดีบ่าย 2 โมงกว่าๆซึ่งกว่าสิฮอดเวลาที่เราขึ้นรถก็อีกหลายชั่วโมง แล้วก็มาฮอดก็อากาศร้อนร้อนพี่น้อง ในการเดินทางมาครั้งนี้ทิพย์ก็ได้เห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ว่าเพิ่นก็ได้ขึ้นรถคันเดียวนำกันกับทิพย์มาแล้วก็มาลงอยู่คิวรถ ทิพย์คิดว่าเพิ่นก็คือสิเตรียมเดินทางเข้าไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้อง ฉะนั้นเราก็สิลองสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
มื้อนี้พอดีได้นั่งรถมานำกันเนาะแต่ว่าบ้านอยู่บ่อนที่เจ้าขึ้นคือว่าเป็นบ้านน้อยๆแต่ว่าคนคือว่าไปกรุงเทพหลายเนาะมื้อนี้ไปนำกันนี่จักคน
ไปสี่คน
หนึ่ง สี่คนขอถามชื่อเจ้าก่อนเนาะเจ้าชื่อหยัง
ข้อยชื่อดำ
ชื่อดำอายุจักปี
21 ปี
21ปีเนาะสิไปทำงานอยู่ไทย ไปนำกันสี่คนนี่ไปบ่อนเดียวกันหมดเลยบ่
อืม
โอ้ไปเฮ็ดงานหยัง
แต่ก็ยังบ่รู้นะ
อ้าวยังบ่ทันได้งานบ่โอ้อันนี้ไปแล้วไปหางาน แล้วเคยไปกรุงเทพหลายเทื่อแล้วบ่เคยไปทำงานหลายเทื่อแล้วบ่หรือว่ากำลังไปครั้งทำอิฐ
ไปเทื่อที่สองอะ
ไปเทื่อที่สองจะไปทำงานแต่ตอนนั้นอยู่จักปี
ก็ไปปีนี้แหละ
หาก็ไปปีนี้โอ้เคยไปเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดร้านอาหาร
โอ้งานร้านอาหารเฮ็ดได้จักเดือนแล้วจึงมาบ้านมาต่อบัตรบ่
มาหลิ้นบ้านนะ
โอ้มาเล่นบ้านซื่อๆ
ก็มาเยี่ยมบ้าน ไป5-6 เดือนนี่แหละ
โอ้5-6เดือนเอ้าคือมาไวแท้5-6เดือน
มาแล้วอยากมา
โอ้ยยังมาแล้วบัดนี้ไปแล้วไปหางานใหม่ โอ้คิดว่าไปนี่สิไปอยู่แถวใด
ยังบ่จักคือกัน
บ่จักคือกัน
<laughs> ไปอยู่นำอ้ายนี่
แล้วเป็นหยังเราคืออยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเห็นบางคนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลี
บ่รู้แหล้ว เอ้า บ่มีเงินเนาะอยู่บ้าน
อ๋อก็เลยอยากไปไทยเป็นหยังคือเลือกที่จะไปไทยคือบ่ไปเกาหลี
บ่เคยไปบ่กล้าไปดอก
บ่กล้าไปเนาะแต่ว่าเป็นหยังไทยนี่คือกล้าไปในความรู้สึกของเราเป็นหยังเราคิดว่าเราอยากไปประเทศไทยคือบ่อยากไปเกาหลีคือเกาหลีนี่เราบ่รู้ข้อมูลแม่นบ่เราเลยรู้สึกย้านแต่ว่าคือไทยนี่เป็นหยังเราจึงรู้สึกว่าอยากไป
เกาหลี ไทยภาษามันคล้ายกัน เราเว้าเข้าใจ
ภาษาคล้ายกันเว้าเข้าใจกัน
ภาษาเกาหลีเราเว้าบ่เป็นแหล้ว
อ๋อแล้วก็อิหยังอีก
มันก็หลายอย่างเราบ่รู้จักข้อมูลในประเทศเขาเลยอะ
อ๋อ
บ่กล้าไปดอก
และไทยนี่เดะหนึ่งภาษาคล้ายกันสอง
ก็เห็นเขาไปหลายนะเรา
เห็นเขาไปหลายแสดงว่าเรารู้สึกว่าเรามีหมู่อยู่ไทยหลายเราก็เลยถ้าไปนี่เรารู้สึกว่าสิปลอดภัยกว่าแม่นบ่แล้วก็อิหยังอีก
จักบ่จักแนวสิเว้าคือกัน
บ่จักแนวสิเว้าเนาะขอบใจเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ผู้นี้แหน่อ้ายขอสัมภาษณ์เจ้าแหน่ <laughs> เจ้าชื่อหยัง
ชื่อแต๋ม
ชื่อแซมโอ้อายุจักปีแหละ
20
20 ปีเอ้าน้อยกว่าเราเรา21เราเป็นอ้ายกับน้องกันบ่หน้าคือคล้ายกัน
บ่ เป็นหมู่
บ่คล้ายบ่คือบ่บ่แม่นอ้ายกับน้อง
หมู่กันครับ
โอ้แต่ว่าเป็นหมู่กันเจ้าไปกรุงเทพจักเทื่อแหละไปไทยจักเทื่อ
เทื่อหนึ่ง เทื่อนี้เทื่อที่สอง
อ้าวแสดงว่าไปพร้อมกันมาพร้อมกันไปพร้อมกันไหม
บ่
บ่แม่นโอ้คือไปนี่ได้เวียกแล้วบ่
ไปหาเอื้อย
ไปหาเอื้อยโอ้แสดงว่ามีเอื้อยอยู่พู้นอยู่แล้วให้เพิ่นหางานให้
อ๋อ ไปเยี่ยมเพิ่น
อ๋อไปเยี่ยมเพิ่นอ้าวบ่ได้ไปทำงานบ่
ไปหลิ้น บ่
โอ้ไปเล่นซื่อๆเพิ่นก็ไปนำกันสี่คนเนาะโอเคขอบใจหลาย
มีข้อความที่เขียนเอาไว้ข้างหลังพอดีเลยพี่น้อง ไปออกแรงงานแบบถูกต้องจึงปลอดภัยและห่างไกลจากการค้ามนุษย์ อันนี้ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆเนาะน้องๆที่กำลังจะเดินทางไปฝั่งไทย ในบริเวณคิวรถนี่เพิ่นก็จะมีร้านสำหรับกินข้าวพี่น้อง แต่ว่าที่เพิ่นบ่อยากแล้วเพราะว่ากินโยเกิร์ตตอนนั่งมาในรถแล้วพี่น้องก็สิหาบ่อนพักก่อนเพราะว่ากว่าสิฮอดโมงขึ้นรถก็หลายชั่วโมงพี่น้องและอีกอย่างทิพย์ก็เหือเต็มโตแล้วพี่น้องอยากอาบน้ำก็เลยมาเปิดห้องพัก ซึ่งห้องพักนี่ก็มีอยู่สองราคาห้องพัดลม 80,000 ส่วนห้องแอร์แม่น120,000ซึ่งก็จะมีค่ามัดจำกระแจก็คือ 20,000 กีบ อันนี้ก็คือหน้าตาหรือว่าสภาพห้องพักของพวกเราพี่น้องก็โอเคอยู่ได้พี่น้องพอได้มานั่งพักนอนพักตอนช่วงที่ท่ารถเพราะว่าอีกหลายชั่วโมงเนาะกว่าสิได้ขึ้นรถอีกอย่างก็พอดีได้มานอนตัดวิดีโอพร้อมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วทิพย์ก็มานอนตัดวิดีโออยู่พี่น้อง ส่วนน้องบุญมาเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาเพราะว่าทางบ้านน้องบุญมาเข้ามาในเมืองนี่จะมีรถรอบค่ำน้องบุญมาก็เลยจะมารอบค่ำ
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแลงพี่น้องน้องบุญมาเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วเนาะหาก็มาฮอดหว่างใดนี่พี่น้อง แล้วตอนนี้เรากำลังสิออกไปซอกกินข้าว แล้วก็จึงมาเตรียมตัวพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์แนมเบิ่งรถพี่น้องทิพย์กำลังสงสัยว่ามันสิแม่นรถเมล์คันเก่าที่ทิพย์เคยขึ้นไปนครหลวง vientiane ครั้งล่าสุดบ่พี่น้องที่ทิพย์ไปด้วยรถเมล์แล้วทิพย์ฮอด vientiane ประมาณ 11 โมงเช้าหั้นนะพี่น้อง รถคล้ายๆแบบนี้เลยตอนที่ทิพย์ไปตอนนั้น <laughs> หวังว่าคือสิบ่แม่นรถคันเก่าอีกพี่น้อง <laughs> เนาะฟ้าเหลืองพี่น้อง นะบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำรถหรือว่ามันเป็นนำทางก็บ่จักเนาะแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแรงพี่น้องไปซอกกินข้าวก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าสดพี่น้อง <laughs> อาบน้ำแล้วมื้อเว็นนี้แล้วก็บ่ได้แต่งหน้าเลยบ่ได้ทาคิ้วอิหยังเลยพี่น้องหน้าเหลื่อมม่องๆเลย <laughs> เพราะว่าบ่อยากแต่งหน้าเนาะเดี๋ยวก็ขึ้นรถเดี๋ยวก็นอนแล้วพี่น้องย้านหน้าเป็นสิว
กินหยังสิเมือไสลูก
เมือ vientiane ข้าวเปียกแหน่ สอง เอาต่อข้าวเปียกบ่
เอาเฟอ
เฟอถ้วยหนึ่งข้าวเปียกถ้วยหนึ่ง มีเฟอน้ำตกน้ำใสข้าวเปียก ไก่หมูกรอบลาบสุกลาบดิบผัดกะเพราทะเลข้าวผัดทะเลตำทะเลกุ้งสด ตำบักหุ่งตำแตงตำหมี่ตำซั่วรวมเส้นโอ๊ยอยากกินตำอยู่แต่ว่าสิเดินทาง
พอแต่เอาก่อน
งด
เขาสิบ่ให้ได้เข้าห้องน้ำในรถตั่ว
เขาแต่ว่าเราหั้นติสิลำบาก
กินเส้นอีกแล้วพี่น้อง เส้นนี่เป็นอาหารหลักมักกินโดยเฉพาะเวลาที่เดินทางมักกินอิหยังแบบร้อนๆเรากินไปนี่ประมาณ100กว่าบาท
ก็
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็เราก็ได้กลับคืนมาที่พัก
ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงแล้วพี่น้องพากันมานอนพักแล้วก็จนลืมฮอดเวลาสิขึ้นรถพี่น้อง <laughs> โอ๊ย ไป เอากระแจไปส่งเขาแล้วก็ขึ้นรถ นั่งไปนั่งมา <laughs> ลืมเวลาขึ้นรถ <laughs> ก็อยากคือว่าพี่น้อง คนอื่นเขาขึ้นรถหมดแล้ว
ออกแล้ววะ
แม่นหึ
ว่ามือเวียงวะ
มาเวียง3637
เนี่ยถ่าย YouTube
แม่น3536บุญมา
เกือบเนี่ยเนาะ
ฮะ
แล่นน้ำหลดเลย
ข้อยลืม
<laughs> รถออกแล้วก็แห้งที่แล่นน้ำหลด
ข้อยมัวแต่เบิ่งอัน <laughs> TikTok ไปแล้วเกือบตกหลุมละพี่น้อง ตอนนั้นเราได้นอนรถนั่งเนาะ อันนี้เราได้นอนรถนอนพี่น้อง รถอยู่ลาวก็จะนอนแบบนี้ได้เลยเนาะ รถอยู่ไทยจะเป็นรถนอนแบบเทิงๆหั้นนะพี่น้อง ขึ้นรถแล้วก็ได้เวลานอน เกือบตกรถ รถเพิ่นพอดีกำลังสิออกตัวนี้ <laughs> พากันเบิ่งโทรศัพท์หลาย แต่ว่าปกติก็ออก8โมงครึ่งพุ่นอันนี้ฮะก็หลัง8โมงยังบ่ออกง่ายติบ่ว่าสิออกแต่8โมงเนาะ
ให้เมิดเด้เหีย
ฮะ
มีคนจองแบบว่าขึ้นอยู่สวรรค์
แม่นบ่ อ้าว ฮอดโมงไปแล้วบุญมา
เขาสิเนมหนาวหมดโลด
สมพอแล้ววะถ้าแต่ซุมเจ้าอีหลีเนาะเหลือแต่เฮาอีหลีเฮาก็นอนลิ้นอยู่ในห้องเซ้ย พอแต่เฮาขึ้นรถมาเพิ่นก็ออกรถเลยพี่น้อง สมเพิ่นว่าเหลือแต่เฮาอีหลี
ไปใช้ตู้ก่อนแจ็ค
หลังจากที่รถได้ออกมาจากคิวสะหวันนะเขตแล้วก็เดินทางมาฮอดที่เซโนและรถก็ได้จอดที่คิวเซโนอีกและจึงได้เดินทางต่อหลังจากนั้นทิพย์ก็บ่ได้ถ่ายคลิปรถคันนี้คือสิแม่นแอร์ตายพี่น้องฮ้อนๆจนเหือแตกส่วนน้องบุญมาก็ดมยาดมเลยสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา6โมงปลายยังบ่ทันได้ฮอดคิวเทื่อพี่น้อง ยังอีกประมาณ 2-3 กิโลก็สิฮอดคิวรถแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็มาจอดให้คนลงอยู่ที่นครหลวง vientiane นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา7โมง10นาทีพี่น้องเฮาก็มาฮอดที่นครหลวง vientiane เป็นที่เรียบร้อยฮอดคิวรถพี่น้อง แต่ก่อนเคยฮอดประมาณ5โมงเช้าเนาะเดี๋ยวนี้ฮอด7โมง ก็ไคกว่ารอบก่อนที่ฮอด11โมงเช้าพี่น้อง รถคันเดิมแท้ๆที่ว่า
เป่ากับบัตรบ่มีบ่มีบ่มีผู้มักซื้อ
เวลาที่มาคิวรถเมล์สายใต้ทิพย์ก็มักจะออกมารอท่าอ้ายอยู่ทางด้านนอกของสถานีพี่น้องเพราะว่าเวลาถ้าอ้ายมารับแล้วให้เพิ่นขี่รถเข้ามารับทางด้านในเพิ่นก็จะเสียค่าผ่านประตูเข้ามาเนาะทิพย์ก็เลยมักออกไปท่าอยู่ข้างนอกเพราะว่าพอดีกับที่เพิ่นมารับมันก็จึงไวและก็สะดวกกว่าและอีกอย่างเรือนพี่ชายกับสถานีก็อยู่บ่ไกลกันประมาณจัก4-5กิโล
บ่ได้มานำกัน
สบายดีดูสบายดีดูสบายดี FC เลย
อยู่บนเตียง
สบายดี
ชั่วโมงเลยทีเดียว ส่วนฐานพัฒน์ที่ก่อนจะก่อเหตุไปซื้อเหล้าดื่ม
นี่สบายดีสบายดีกันนี่สบายดี นี่สบายดีสบายดีสบายดีดู
สบาย
สบายดีงามๆตู้ไว้ไว้
แล้วก็ไป
สบายดีในครูบ่สอนบ่
ซึ่งไปตรวจสอบ
สบายดีไหม
มันมียาฆ่าแมลง
สบายดี
กระจัดกระจายอยู่เต็มห้องเลย
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนพี่ชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องรู้สึกว่ามื้อนี้ทิพย์นุ่งเครื่องเป็นพะรุงพะรังจังได๋บุ <laughs> รู้สึกว่ามันร้อนก็เลยบ่อยากนุ่งโสร่งก็เลยนุ่งกระโปรงแทนหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้อาบน้ำแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องพอดีเป็นตอนเที่ยงเนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็สิออกไปทำธุระอยู่นอกพี่น้อง จะไปที่ร้านเฮ็ดป้ายพี่น้อง ไปเฮ็ดป้ายของโรงเรียนบ้านดอนม่วง และทิพย์ก็สิไปซื้อกระโตกหรือว่าผ้าขาวเนาะที่จะเอาไปไว้อยู่วัดตี้พี่น้องเพราะว่าตอนที่ทิพย์ไปวัดตี้แล้วทิพย์เห็นแบบบางทีแบบครูบาหลายองค์เพิ่นมาฉันข้าวร่วมกับพระอาจารย์น่ะเนาะคือตอนนั้นทิพย์ได้ซื้อแหนมเนืองไปถวายเพิ่นเพิ่นก็มาฉันข้าวร่วมกันแต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่พื้นพี่น้องถ้ามีผ้าขาวมาตั้งเพิ่นก็คือสิฉันสะดวกนะพี่น้องทิพย์ก็เลยว่าจะซื้อเมือเพราะว่าหาซื้ออยู่ที่กรุงเทพหั้นบ่มีพี่น้องสำหรับวัดธาตุทองแล้วก็วัดดอนเมืองหั้นเพิ่นจะฉันในโต๊ะเนาะมื้อนี้อากาศอยู่ vientiane ร้อนๆพี่น้องเห็นว่ามื้อนี้เป็นมื้อช่วงเรือมื้อสุดท้ายอยู่ใน vientiane พร้อมเนาะถ้ามีเวลาเราก็สิแวะไปพี่น้องแล้วก็ประมาณ4โมงแลงเราก็จะไปด่านเนาะเพราะว่าพระอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ก็จะมาฮอดด่านประมาณช่วง3โมง4โมงแหละพี่น้องเราก็จะไปทำธุระให้เสร็จก่อนเพิ่นสิมาฮอดเนาะตอนนี้ก็ฮอดบ่อนเฮ็ดป้ายแล้วพี่น้องบ่แม่นปิดร้านซ้ำบ่เด้เนาะสงสัยว่าอยู่เด้อปิดร้านจริงๆด้วยเพิ่นปิดร้าน ร้านนี้เนาะปกติเราก็สั่งเฮ็ดป้ายอยู่ที่สะหวันนะเขตพู้นแหละพี่น้องตั้งแต่ป้ายแสงเจริญแต่ว่าอยู่พู้นหั้นเพิ่นพิมพ์แบบที่เราอยากได้บ่ได้อะนะแบบแผ่นเหล็กหั้นเนาะเพิ่นก็ส่งมาสาขาใหญ่นี่แล้วเทื่อนี้ก็ส่งให้เพิ่นพิมพ์อีกแต่ว่าเพิ่นช้าเนาะก็เลยว่าขึ้นมาเวียงแล้วสิมาพัวพันเองแต่ว่าปิดร้านซ้ำไปไสบัดนี้บุญมา
จังหวะ
ตะกี้นี้ที่ไปแวะตลาดมาได้แล้วผ้าขาวที่อยากได้เนาะแต่ว่าที่ว่าอยากได้สองหน่วยหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่หั้นนะแต่ว่าหน่วยน้อยหั้นมันบ่มี <laughs> มันมีแต่กระโตกหวายแต่ว่ากระโตกหวายมันบ่กุ้มดนเนาะกระโตกกับผ้าขาวอันเดียวกันเด้อพี่น้องนี่อยู่ทางด้านหลังแต่ผ้าขาวใหญ่เวลาแบบย่อจังหันสันเพลหยังง่ายเป็นผ้าขาวตอนนั้นไปไทยหาเลาะอยู่ตลาดอยู่ไทยบ่มีเนาะ
แม่นหายาก
มาวันนี้เราก็จะไปแวะจ่ายค่าท่ออยู่ที่บริษัทกลุ่มชะโยงหรือว่าท่อน้ำโตโยพี่น้องเพราะว่ามื้อก่อนนั้นสั่งซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้เอาบัญชีให้โอนเนาะเลยยังบ่ทันได้โอนปานนี้เดี๋ยวไปถามว่าค่าท่อเท่าใดยังบ่รู้ว่าค่าท่อเท่าใดส่ำนี้ <laughs> คิดว่าปิดร้านซะเนาะ
คิดว่าหัวหน้ามาที่แท้แม่นฮู้คือบ่เห็น ทำไมไม่เจอ จะเอ
สบายดี
<laughs>
โอ้ย
ตาย
สะพา
ถ้
ย
า
โอ้ย
บินก็บ่ส่งบิลมาให้จักเทื่อ
เอามือวัน
เขาท้าอุ้ยแล้วขอจ่ายมาเมื่อใด
มือวันเสาร์หันประธานอยู่
ฮอดมื้อนี่แหละฮอดมื้อเช้า
มาไหมกินน้ำกันเอาจานมา
อยากกินแหนมเนืองจังเลย
โอ้ยกินแหนมเนืองกับโบโทแต่กี้เนาะ
พาเออเพลงไปเลย
เพลงไปซื้อไปเพลง
ฮะ
ไปซื้อไป
เอารถมาไหมสิไป
เนี่ยรถอยู่เนาะ
เดินรถใหญ่เลย ขี่ไปเลย
ไปสิพาไป
ซื้อบิงซูมาให้กินเนี่ย <laughs> บิงซู
เอาไหมมาไหมกินข้าววางเล่นตี
พอแล้วอายเขา
พอแล้วไม่ต้องเอาลงอายเขามันอยู่มันยะ
ใส่เป็นสุดแบบที่มันน่าจะเป็นสุดเลยนะที่เป็นกระโปรง
ไปสปาผิวขาวได้ลอกผิวขาว
มันสิได้ผลแท้บ่
นางบ่มีเวลาซ้ำมันตีบอก
โอ้แหละเห็นคนไปเห็น
ข้าวแล้วย้านบ่งาม
อะไรที่ว่า
ตอนนี้เราก็ กินข้าวแล้วก็จ่ายเงินค่าถอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง 588 บาท หรือว่าเป็นเงินกีบที่จ่ายไปก็ 394,000 กีบ บัดนี้เราก็สิเอาเครื่องไปเช็กอินอยู่โรงแรม เช็กอินอยู่บ่หรือบ่เช็กไปเลยบ่ ข้ามาจั่งเช็กบัดเดียวเนาะ ไปด่านเลยพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเดินทางไปด่าน ไปรอรับพระอาจารย์กับ ลูกศิษย์ที่จะเดินทางมาฝั่งลาวนั่นเองพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี